วันวิสาขบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องด้วยเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์การสหประชาชาติกำหนดเป็นวันสำคัญสากลของโลกหรือ Vesak Day จังหวัดปราจีนบุรีจัดกิจกรรมส่งเสริม พระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประกอบด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่น การทำบุญตักบาตร การเจริญพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนา การเจริญจิตภาวนา การเวียนเทียน สักการะต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ขบวนแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขบวนแห่ผ้าห่มต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์การถวายไม้ค้ำต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ การตักน้ำศักดิ์สิทธิ์รดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นิทรรศการพุทธประวัติ และวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา การจัดแสดงโต๊ะหมู่บูชา และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ณ วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป